ครับเทาเกล็ดปลาสวยๆมาแล้วครับ ก็ชุดนี้สำหรับคนที่อยากจะไปลองคัดลูกนะครับ คัดลูกทำพันธุ์นะครับ ก็สีตัวเมียชัดเจนนะครับ พื้นเป็นเทาแล้วก็ขลิบขอบนะครับ เนี่ยสวยมากเลยนะครับ นี่คือเทาเกล็ดปลานะ ตัวเมียสีเทาเกล็ดปลาขาสั้นนะครับ ฟอร์มสวยเลยแต่ว่านี้ไล่หางไว้นะครับ เดี๋ยวรอหางชุดใหม่จะขึ้นมา ส่วนตัวผู้นะครับ ก็สีเทาเกล็ดปลาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ สีดีเข้มเลยนะ แล้วก็หน้าตาหงอนครบนะครับติดสร้อยเล็กๆนะครับ มีสร้อยนิดๆนะครับสร้อยน้อยมากแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือคัดไล่สายมานะครับ ขากลางนะครับ ตัวผู้ขากลางฟอร์มสวยนะครับ หน้าหงอนหล่อเลยนะครับ ก็เนี่ยให้ดูหน้าชัดๆนะครับ นี่คือหน้าหงอนนะครับ แล้วก็ตัวเมียก็จากหงอนครบสวยทั้งคู่นะครับ อายุประมาณสักสี่ห้าเดือนนะครับสี่เดือนกว่านะเข้าห้าเดือนนะครับ ก็พร้อมเดินทางทั่วไทยนะ ใครที่อยากจะสะสมสีเทาเกล็ดปลานะครับนี่นะครับ ตัวเมียสีชัดมากเนาะ สีเทาเกล็ดปลาคือสีเทานะครับ พื้นเป็นเทาแล้วก็มีการขลิบขอบ มองคล้ายๆไก่ซีไบรท์นะ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเทาเกล็ดปลานะครับ ก็ไปทำคัดลูกกันยาวๆครับ ชุดนี้พี่น้องกันมีโอกาสได้ลูกขาสั้นแน่นอนนะครับ มากน้อยก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบสีเทาเกล็ดปลานะครับ ก็จัดชุดนี้ได้เลยครับ ชุดคัดทำพันธุ์นะครับ เป็นชุดคัดทำพันธุ์ตัวเมียสวยมากขาสั้นนะครับ ตัวผู้ขากลางนะครับรายละเอียดโทรศัพท์พูดคุยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับตั้มไก่แจ้นะครับ ที่โคราช เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไปได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเราลงคลิปให้ครบเรื่อยๆนะครับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ